คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม Elon Musk ก็เหมือนกัน แต่เขาใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น เพื่อบริหาร Tesla SpaceX X Neuralink และอีกหลายบริษัท แล้วเขาทำได้ยังไง บางคนคิดว่าเขาเป็นอัจฉริยะ แต่จริง ๆ แล้ว เขาใช้ระบบจัดการเวลาที่โคตรมีประสิทธิภาพ ระบบที่ไม่ได้ซับซ้อน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อรีด productivity ให้ได้มากที่สุด อีลอนเคยทำงาน ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และยังสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลกได้ เขาไม่ได้ทำเยอะเพราะโชค เขาทำได้ เพราะเขารู้ว่าอะไรควรทำก่อน วันนี้เราจะมาเปิดเผย สาม ระบบจัดการเวลาของ Elon Musk
I first of all, I, I really need to give some thought to like how can I devise a device that would be most helpful, and I'm not sure I've given enough thought to.
ที่คุณ คนธรรมดาก็เอาไป ใช้ได้ และมันอาจ เปลี่ยนวิธี ใช้ชีวิตของคุณตลอดไป
คุณเคยรู้สึกไหมว่า เวลาหนึ่งวันมันหายไปไหนก็ไม่รู้ Elon Musk เองก็เคยเจอแบบเดียวกัน จนเขาคิดระบบแรกขึ้นมา Time Blocking แทนที่จะปล่อยให้เวลาหลุดมือ อีลอนล็อกเวลาทุก ห้า นาทีไว้ล่วงหน้า ใช่ครับ ทุก ห้า นาที ไม่ใช่แค่ประชุมใหญ่หรือโปรเจกต์ใหญ่ แม้แต่การตอบอีเมล หรือกินข้าวกลางวัน ก็ถูกจัดไว้ใน Time Block แล้วทำไมมัน work เพราะเมื่อคุณกำหนดเวลาให้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง สมองคุณจะหยุดผัดวันประกันพรุ่ง คุณจะมีแรงผลักดันที่จะทำให้เสร็จในกรอบเวลา ลองนึกภาพคุณกำลังจะกินข้าวกลางวัน แล้วอีลอนส่งข้อความมาว่า อีก ห้า นาทีจะเริ่มประชุม คุณจะรีบกินไหม แน่นอนสิ ระบบ Time Blocking คือการใส่ความเร่งด่วนแบบจำลอง
Trying to create what would
เพื่อดึง productivity ออกมาให้สุด
what would be the
อีลอนใช้ระบบนี้จัดสรร
uh, utility delta compared to the current state of the art
เวลาระหว่าง Tesla SpaceX
times how many people it would affect.
Neuralink เขาใช้ เวลาเพียงห้าถึงสิบห้า
So that's why I think um,
นาทีต่อ task
having something that has a
แต่มัน ทำให้เขาเปลี่ยนเกียร์
that's that has a
ได้เร็วมาก
makes makes a big difference but affects a
ไม่ยึดติด ไม่โอ้เอ้
sort of small to moderate number of people is great.
คำถาม คือ แล้ว คุณล่ะ
As is something that makes even even a small difference but
เคยลองล็อกเวลา ไว้ล่วงหน้าหรือยัง
but affects a vast number of
ไม่ต้องเริ่มแบบอีลอนก็ได้ แค่ลองเริ่มจากบล็อก สามสิบ นาที จัดเวลาสำหรับหนึ่งอย่างที่คุณอยากทำให้สำเร็จ เช่น เขียนโพสต์ อ่านหนังสือ ตอบอีเมล เรียนรู้สิ่งใหม่ ตั้งเวลาให้ task เดียว ห้ามแตะมือถือ ห้าม multitask แล้วคุณจะพบว่า แค่มีเส้นแบ่งเวลา คุณก็ได้พลังกลับคืนมาแล้ว และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่รู้สึกจมอยู่กับงานอีกต่อไป เพราะคุณเห็นจุดเริ่มและจุดจบของทุกอย่าง
ลองนึกภาพตอนคุณตื่นเช้ามา แล้วมีงานรอคุณอยู่ สิบ อย่าง เขียนสคริปต์ ตอบอีเมล ประชุม แก้งานลูกค้า สั่งข้าว ทำบัญชี อะไรควรทำก่อน แล้วอะไรรอได้คำตอบของ Elon Musk ไม่ใช่ทำตามลำดับเวลานะ แต่คือทำตามความสำคัญสูงสุด ซึ่งก็คือ prioritization framework ของเขา ระบบนี้เริ่มจากคำถามง่ายๆ งานไหนถ้าทำวันนี้จะสร้างผลกระทบมากที่สุด อีลอนไม่จัดลำดับงานจากความเร่งด่วน เขาจัดจาก Impact มีอยู่ครั้งหนึ่งในช่วงที่ Tesla ใกล้ล้มละลาย เขาไม่ประชุมทีมบริหาร ไม่ตอบอีเมล ไม่ออกสื่อ สิ่งเดียวที่เขาทำคือ ลงไปที่ไลน์ผลิต แล้วดูว่าอะไรทำให้รถผลิตไม่ทัน เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ได้รถออกมา ทุกอย่างจบ คุณเห็นไหม เขาเลือกงานที่เป็น neck of the bottle คืองานที่ติดอยู่ในคอขวด งานที่ติดอยู่ในคอขวด ถ้าไม่ขยับตรงนี้ อะไรก็ไม่ไหล ลองถามตัวเองตอนนี้ อะไรคืองานในคอขวดของคุณวันนี้ บางคนอาจจะต้องปิดการขายก่อน จะคิดแผนการตลาด บางคนอาจจะต้องเคลียร์หนี้ก่อนจะลงทุน บางคนแค่ต้องนอนให้พอก่อนคิดว่า productivity แย่ อีลอนยังพูดไว้เสมอเลยนะว่า อย่าเสียเวลาทำให้บางอย่างดีขึ้น ถ้ายังไม่ได้แก้สิ่งสำคัญที่สุดก่อน หลายคนเอาเวลาทั้งวันไปกับงานที่ดูยุ่ง แต่ไม่ได้เปลี่ยนผลลัพธ์อะไรเลย productivity ที่แท้จริงไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เสร็จ แต่คือการเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มได้ง่าย ๆ วันนี้ลองเขียน สาม งานสำคัญที่มี Impact สูง แล้วเลือกหนึ่งอย่างทำให้เสร็จตั้งแต่เช้า ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มจากสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการเวลามากขึ้น คุณแค่ต้องการลำดับความสำคัญที่ชัดเจน
ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า Elon Musk จัดการเวลาอย่างไร เขาไม่ได้มีมากกว่าเรา แต่เขาใช้มันต่างกัน เขาแบ่งเวลาเป็นบล็อก ใช้ลำดับความสำคัญเป็นเข็มทิศ และไม่เคยเสียเวลากับงานที่ไม่เปลี่ยนผลลัพธ์ และข่าวดีคือ คุณเองก็ทำแบบเดียวกันได้ เริ่มต้นด้วย สาม ขั้นตอนนี้ หนึ่ง แบ่งวันของคุณออกเป็น time blocks ช่วงเช้าเท่ากับ deep work ช่วงบ่ายเท่ากับประชุมหรือ routine ช่วงเย็นเท่ากับทบทวนหรือเรียนรู้ ไม่ต้องทำให้เป๊ะเหมือนอีลอน แค่เริ่มจัดให้มีพื้นที่ว่างให้สมองได้โฟกัสจริงจัง สอง ใช้ prioritization framework ทุกเช้าก่อนเช็คมือถือ เขียน สาม งานที่สำคัญที่สุด แล้วเลือก หนึ่ง อย่างทำให้เสร็จ อย่าทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้ายังไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เสร็จ สาม ปิดทุกอย่างแล้วลงมือ อีลอนไม่ได้สำเร็จเพราะเขาคิดเก่ง แต่เพราะเขาทำต่อเนื่องโดยไม่รอความสมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องเป็น Elon Musk คุณแค่ต้องเริ่มแบบที่อีลอนเริ่ม อย่ารอให้ว่าง อย่ารอให้พร้อม อย่ารอวันจันทร์ ใช้วันนี้เพื่อเปลี่ยนพรุ่งนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักวิธีคิดของคนสำเร็จอีกหลายคน ทั้งจากโลกธุรกิจ เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ และถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ เริ่มเลย วันนี้ ตอนนี้ งานเดียวที่สำคัญที่สุด แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น